สวัสดีครับติวเตอร์ครับผม
สวัสดีครับยิมครับผม
ความรู้สึกหน่อยมาร่วม Nine Entertain Award วันนี้ครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า
ใช่ นี่เป็นครั้งแรกของเราด้วย
เรามากัน ใช่ครั้งแรกด้วยแล้วก็มากันเยอะมากครับผมดูมันดีครับ
มีทั้ง รุ่นโตรุ่นกลางรุ่นเด็กมากันหมดเลยวันนี้แต่ก็มีแต่วันนี้มี
ใช่
พี่แม็กยังไม่ได้มาพี่แม็กนัทยังไม่ได้มาครับว่าติดภารกิจถ่ายซีรีส์ฮะ
แล้ว ก็คือวันนี้ใครว่างมาหมดเลยครับผมของดูมันดี
ใช่ครับ
ลุ้นจะกวาดสักเท่าไหร่เพราะดูมันดิของเราแต่ละเวทีกวาดไปใช่น้อย
เออ
จริงๆวันนี้พวกเราขนกำลังใจมาให้แบบพี่ซีกับนุนิวครับผม
ใช่
ครับ
เพราะว่าเห็นมีชื่อเข้าชิงรางวัลด้วยครับ
ครับแค่กำลังใจของเราเนี่ยก็เต็มใจซีนิวแล้วครับ
ครับผลงานของเราตอนนี้ยังไงครับ
ครับผมผลงานก็ตอนนี้ใกล้จะถ่ายทำพี่เจตคนกลางแล้วครับก็มีการเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็
อืม
มีอัปเดตบทด้วยครับผมก็ตอนนี้มีเวิร์กช็อปกับบท
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ครับผม
หลังจากที่ได้อ่านบท EP แรกเนี่ยรู้สึกว่าแบบ
ไงบ้างครับ
สนุกมากฮะสนุกแบบ แต่ละซีนที่มีถ่ายก็รู้สึกว่าทุกคนรอคอยได้เลยฮะเพราะว่าจากที่ผมอ่านแล้วเนี่ยแบบ มันมากแล้วผมคิดว่า ตัวเองจะต้องฟิตร่างกายอย่างหนักหน่วงมากๆเพราะว่าเราต้องถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงดึกแล้วก็แต่ละซีนแบบใช้พลังงานเยอะมากก็อยากให้ทุกคนรอติดตามฮะแล้วเดี๋ยวไว้งานต่อๆไปเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้แต่ ให้ทุกคนฟังนะฮะ
อืม
ว่าถึงไหนกันแล้ว
ฟิตพี่นึกว่าจะแบบเห็นโชว์หุ่นอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ผมฟิตหมายถึงว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะครับหมายถึงว่า
มันเตรียมสุขภาพครับผมใช่
ใช่เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเกิดเราถ่ายทำทั้งวันทั้งคืนเนี้ย มันต้องเป็น energy
จ้ะ
มันใช้ energy เยอะมากแล้วก็มันจะมีช่วงที่แบบเราอ่อนล้าช่วงง่วงบ้างช่วงกลางวันช่วงกินข้าวเสร็จเราอาจจะต้องหาอาหารที่อาจจะต้องละเอียดกับมันมากขึ้นเรื่องการกินเพื่อไม่ให้มันง่วงหรือว่าเตรียมร่างกายของเราแบบให้มันละเอียดมากขึ้นครับ
พอเปิดแล้วมันต้องเร่งถ่ายใช่ไหมก็เพราะว่าดูแล้วมัน หลายคนอาจจะรอดูอย่าเล่นกับมัน on ไปแล้วที่จริงพี่เจตต้อง on ก่อนเราต้องเร่งถ่ายอะไรยังไงบ้างครับ
โอ้ ผมคิดว่า ถามว่าเร่งถ่ายไหมก็อาจจะมี อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเร่งถ่ายไหมเพราะว่าเราเหลือเวลาอีก2 เดือนแล้วก็เดี๋ยวเราก็มีถ่ายทำที่เกาหลีแล้วอะไรเงี้ยแต่คิดว่าประมาณ2
เออ
เดือนเราน่าจะถ่ายเยอะพอสมควรฮะเพราะว่าเราสำหรับผมก็ไม่ได้มีเรียนแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็มีเวลาว่างสำหรับมันเยอะมากครับ
ว่าไงครับเราต้องเร่งถ่ายอะไรยังไงบ้างครับของเรา
เออจริงๆเร่งถ่ายมันก็ไม่ได้เร่งขนาดนั้นครับผมมันอยู่ที่ความพร้อมมากกว่าเพราะตอนนี้ คู่ที่สองก็ยังไม่ได้ครับผมกำลังหาอยู่ครับ แล้วก็เรื่องบทก็ยังไม่เสร็จ100%ครับก็เราก็มีการเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆครับให้มีความพร้อมมากที่สุด
อืม
ครับผม
นอกจากซีรีส์เรื่องนี้เราจะมีไปต่างประเทศ fan meet ไปถ่ายอะไร คู่เราก็มีเนาะ
อ๋อ จริงๆเรามีซีรีส์เกาหลีอีกเรื่องนะครับชื่อว่า
ครับ
The First Love Manual ครับผมซึ่งจะเดินทางไปถ่ายที่ประเทศเกาหลีใต้ครับผมประมาณเดือน8เดือน9ครับผมก็น่าจะไปประมาณ1เดือนครับผม
โอ้เตรียมตัวยังไงบ้างครับตอนนี้
อะไรนะครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างแล้วพร้อมความพร้อมของเราที่จะบินเลย
อ๋อ ตอนนี้เตรียมตัวเรื่องภาษาอย่างเดียวครับเพราะว่าตอนนี้เรายังเตรียมตัวการแสดงของฝั่งเกาหลียังไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเหมือนใช้คนละ
อัปเดต ครับ
character กันด้วยเราอาจจะต้องมุ่งตั้งใจกันทำพี่เจตก่อนฮะแล้วพอถ่ายพี่เจตเสร็จปุ๊บเราเหลือเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาอัดกันตอนเวิร์กช็อปเพื่อจะไปเกาหลีอีกทีครับ
อ่า fan meet อะไรอย่างนี้จะมีไหมครับของเรา
อ๋อ fan meet
อ๋อ
ติวเตอร์ยิม
อ๋อ fan meet ก็จะ
มีแน่นอนครับ
มีประเทศเกาหลีครับวันที่เท่าไหร่วันที่
ครับ วันที่
10ครับผม10เดือนหน้าครับผมแล้วก็จะมีที่ประเทศฟิลิปปินส์ด้วยครับ
10 อืม ไปเรียกว่าค่อนข้างหลายประเทศเลย
หมายถึงว่า ใช่ครับ
เออ
จริงๆมีของ มีตของนิ่งเฮียยังมีอีกหลายประเทศอยู่
อืม
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
จะไปที่ไหนอะไรยังไงครับของเฮีย fan meet
มีเกาหลีเดือนหน้าครับ
เออ เกาหลีกับฟิลิปปินส์ครับผมเดือนหน้าครับ
เตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์แฟนๆที่นู่นไหม มีอะไรบ้าง
สิ่งที่เตรียมเป็นเซอร์ไพรส์นะฮะ เตรียมความน่ารักไปอย่างเดียวครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนบ้างฮะแต่ว่าคิดว่ามันเป็นงานของเกาหลีเนี่ยเป็นงาน
น่ารักอยู่แล้ว
meet ครั้งสุดท้ายที่จะแบบปิดจบเหมือนของประเทศไทยที่เราทำไปแล้วฮะแต่ว่าที่เกาหลีกำลังจะมีครับแล้วก็คิดว่านี่เป็นงานที่ใหญ่ที่เกาหลี
อ๋อ
มากๆพอสมควร
โอเคก็เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานของทั้งคู่กันด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณติวเตอร์ยิมครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครัับครับ
บ